สวัสดีครับ กลับมาเจอกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกหนึ่งคลิปนะครับ หรืออันเผารอย รถกระบะตอนเดียวในคลิปวิดีโอนี้ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ามาใหม่สำหรับเดือนมิถุนายน ใครสนใจใครถูกใจ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะไม่รอช้าไม่อยู่นานแน่นอน คันนี้ครับเป็น ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันสิบเก้า สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตรงรุ่นเป๊ะ คันนี้ครับอันบอกราคาเลยก็แล้วกัน เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลา อันขายคันนี้อยู่ที่ราคา ห้าแสนเก้าพัน บาท เครดิตดี อันทำให้ฟรีดาวได้ครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวอันมีอะไรให้บ้างล่ะถ้าเกิดนอกจากนี้ตัวรถที่เต็มทั้งหมดแล้วพร้อมใช้งานทันทีในวันส่งมอบ มีฟรีค่าจดทะเบียนลงเล่มมีค่าจัดค่าโอนมีน้ำมันให้เต็มถังและก็มีเงินกลับบ้านให้ด้วย ห้าพัน พี่ๆทุกท่านครับ เอาความคุ้มค่าตรงนี้เนี่ยเป็นเกณฑ์ในตัดสินใจในส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองเราจะมาเน้นกันในเรื่องของสภาพ สามพัน เพลาเดิมตอนเดียวปี สิบเก้า คันนี้ สีรถขาวเดิมโรงงานครับไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะอันนี้ไม่มีแน่นอนอันรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพซื้ออันต้องได้รถสวยครับซื้ออันก็ได้รถที่ดีที่สุดซื้ออันต้องได้รถที่ราคาประหยัด อันนี้ก็จะเป็นตัวโฉมหน้า สิบแปด สิบเก้า แล้วกระจังหน้าแบบนี้พี่ๆทุกท่านจำไว้เลยนะครับมันจะเป็นตัวกระจังของปี สองพันสิบแปด กับ สองพันสิบเก้า แต่เราจะดูจากกระจังหน้าอย่างเดียวได้ไหมมันก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราเอาตัวกระจังหน้าปี สิบหก สิบเจ็ด มาใส่แทนตัวสิบปี สิบแปด สิบเก้า ได้ไหมได้หรือว่าเอาปี สิบแปด สิบเก้า ไปไทยไปใส่แทนตัว สิบหก สิบเจ็ด ได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นถ้าเกิดเอาให้ชัวร์เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่ง step ด้วยกันเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งเรามาดูตัวเครื่องยนต์กันต่อครับ สำหรับตัวเครื่องยนต์เนี่ยคือหลักหัวใจสำคัญอีกหนึ่งอย่างนะฮะ ที่มันจะสามารถทำให้ตัวรถวิ่งและก็ขับเคลื่อนได้ ถ้าเกิดอย่างมือสองคันหนึ่งเนี่ยเราได้ตัวเครื่องที่เดิมและเนียนไม่หลวมฟิตเหมือนออกห้างป้ายแดงมือหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดถูกต้องใช่ไหมครับตรงนั้นอันบอกเลยว่าคุณได้ความต้องการแบบนั้นแน่นอนสำหรับตัวรถที่อยู่ในคลิปนี้ สามพัน เดิมโรงงานครับ สี่ เจ เจ หนึ่ง ที ซี เอ็กซ์ วี จี เอส Turbo ไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะครับตามจุดตามซอกตามมุมต่างๆก็แห้งๆเดิมๆทั้งแห้งด้านบนและก็แห้งด้านล่างนะครับความฟิตเนี่ยสำหรับตัวเครื่องยนต์สามารถใช้งานได้ทันทีเฮ้ยอันเอาเกณฑ์อะไรมาพูดล่ะอันได้มีการเช็คตัวรถแล้วไงครับพี่ๆทุกท่าน ก่อนที่จะมาเห็นถึงสายตาพี่ๆทุกท่านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในกรุงเทพปริมณฑลหรือว่าในโซนต่างจังหวัดหรือในโซเชียลมีเดีย ต้องผ่านสายตาอันเผารอยก่อนหน้านี้มาอยู่แล้วฮะแน่นอน นะครับแล้วก็ฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะฮะยังเหลืองอยู่เลยนะครับสติ๊กกงสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้ทุกอย่างอยู่ครบทั้งหมดและก็ ส่วนของตัวตะเข็บด้านข้างนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะแล้วก็จะมีตัวติ่งตรงนี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับฝั่งทางด้านนี้ห้าฝั่งทางด้านนู้นก็ต้องห้าเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของซ้ายมือขวามือต้องเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งจุดนะฮะว่ารถโดนชนหน้ามาไหมนั่นคือตัวคานหน้า คานหน้าเนี่ยมันจะมีน็อตซ้ายขวาฝั่งละสองตัวน็อตต้องไม่เบี้ยวครับน็อตต้องไม่ผิดรูปไม่เหมือนกับมีการลอยถอดไม่เหมือนกับมีการขยับเกลียวต้องไม่หวานหัวต้องไม่ลูดน็อตต้องอยู่สภาพเดิมจากโรงงานนะครับ ส่วนอีกหนึ่งจุดก็คือจะเป็นตัวคานล่างทั้งคานหน้าและคานล่างตรงนี้เนี่ยเราสามารถดูได้เลยนะฮะคันนี้จะมีการทำท่อมานิดนึงแต่ไม่ค่อยได้ลั่นอะไรมากมายนะฮะ ตัวเครื่องตอนนี้ได้มีการสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วเป็นที่เรียบร้อยถามว่ามีเสียงผิดแปลกไหม ไม่มีครับหรือเราจะลองฟังไปอีกสักพักหนึ่งก็ได้นะฮะส่วนสำหรับอย่างอีกหนึ่งจุดเนี่ยนะครับที่อันได้ ได้มีการแนะนำเนี่ยนั่นก็คือจะเป็นตัวแผงหลังเครื่องยนต์ตรงนี้ มันก็จะมีเป็นตัวสีเห็นไหมฮะแล้วก็จะมีเป็นตัวฉนวนกันความร้อนที่อยู่หลังแผงเครื่องยนต์ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับอย่างตรงนั้นด้วยเช่นเดียวกันสีมันก็ต้องเป็นสีเดียวกับตัว บอดี้ด้านหน้านะครับนั่นคือสีขาวแห้งนะฮะจะไม่มีเป็นพวกแบบอย่างสีเงินสีเงินอะไรพวกนี้ไม่มีอยู่แล้วนะแน่นอนเรามาดูตัวกำลังอัดกันหน่อยนะครับ สำหรับอย่างตัวกำลังอัดเนี่ยดึงออกมาหมดเลยก็แล้วกันเพื่อความชัดเจนนะฮะถ้าเกิดกำลังอัดมีปัญหาเนี่ยไม่ว่าจะมีปัญหาในระดับที่มันเริ่มต้นปานกลางหรือว่ามีปัญหาในระดับที่มันเยอะมันเป็นจะมีเป็นตัวไอน้ำมันหรือว่าเศษน้ำมันเนี่ยกระเด็นย้อนไหลขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันจริงๆเนี่ย สามพัน มันจะมีแบ่งอีกเป็นสองประเภทนะครับก็คือจะมี สามพัน เป็นตัว B และก็มี สามพัน เป็นตัว S และก็มีแบ่งออกมาอีกสองประเภทนั่นคือ สามพัน ตัว B ที่มี เอ บี เอส และ สามพัน ตัว S ที่มี เอ บี เอส นะครับแต่สำหรับอย่างคันนี้เนี่ยคือเป็นตัวระบบเบรกแบบธรรมดาหลายๆท่านไม่รู้นะหลายๆท่านไม่ทราบอันนี้อันเชื่อได้เลยนะครับว่าอย่างบางคันเนี่ยเรารู้แต่ว่าเฮ้ย สามพัน ตอนเดียว สามพัน ตอนเดียว สามพัน ตอนเดียวมันมีตัวขายแยกออกมาอีกทีหนึ่งด้วยนะฮะก็คือจะมีเป็น สามพัน B เอ บี เอ ส แล้วก็ สามพัน S เอ บี เอส ก็คือเพิ่มระบบเบรก เอ บี เอส ขึ้นมาอีกหนึ่ง choice นี่คือหลักสำคัญใหญ่ๆด้วยกันนะครับแต่สำคัญนี้คือเป็นตัวแบบธรรมดานะฮะไม่ใช่แบบมี เอ บี เอส อันนี้ก็จะเรียนให้ทราบโดยตามตรงนะฮะบางอย่างครับเราควรรู้ บางอย่างเราไม่รู้ บางอย่างเราควรทราบ บางอย่างคือผลดีกับพี่ๆทุกท่าน คนเดียวเท่านั้น สีด้านข้างครับสวยเสมอกันจรดทั่วทั้งคันเดี๋ยวก็จะมีบริการขัดสีเคลือบผิวตัวรถให้กับลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตัวล้อฮะสามพันที่จัดทรงมาดีนะครับถือว่าไปวัดไปวาได้ไม่น่าเกลียดวิ่งใช้งานได้ตามปกติ เวล งานแวนซ่า ของใหม่นะครับเดสต็อกนะ เป็นตัวหกก้านหกรู ปกติส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเป็นตัวดีเซนติแต่อันนี้เป็นแวนซ่านะครับรัดด้วยยางสองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดครับเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง ข้างหน้าก็มีการกดให้มันจมลงมากว่าปกตินะฮะถือว่ากำลังสวยนะครับไม่ได้น่าเกลียดหรือว่าอ่าเตี้ยจนมากซะจนเกินไปนะครับ และก็ถัดมาครับไฟเลี้ยวนะฮะอยู่ตรงแก้มข้างกับโลโก้เขียนว่า Spark นะครับแล้วก็เรามาดูตัวซ่องในกันบ้างครับ สำหรับอีกหนึ่งอย่างเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆเพราะว่าเราจะรู้ได้ไงว่ารถโดนชนด้านข้างมาไหมนะครับเราจะดูเป็นตัวรอยเม็ดอาร์คที่อยู่ตรงตะเข็บด้านข้างตรงนี้ เพราะว่าความที่ตัวเม็ดอาร์คเนี่ย มันต้องกลมคมเรียวสวยมองเห็นได้ง่ายและมองเห็นอย่างชัดเจนการเว้นระยะในช่วงของช่องไฟ ต้องสม่ำเสมอกัน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝั่งขวามือหรือฝั่งซ้ายมือเองก็ตาม ส่วนสำหรับตัวรอยเชื่อมด้านในตรงนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับน็อตแผงข้างประตูนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับมันอาจจะมีในส่วนของสับอะไรที่เยอะมาก ไม่ได้เพราะว่าอะไรมันไม่ใช่อย่างพวกแบบสี่ประตูแต่ถ้าเกิดเราจะดูโดยรวมว่าเล่นเสา A ด้วยได้ไหมได้นะครับ เราจะเล่นเสา A ไปด้วยก็ได้ก็คือจะดูโดยภาพรวมเสา A ตรงนี้เราจะดูด้วยก็ได้เนี่ยถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่หลายคนมองข้ามอันเชื่อเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่เห็นลูกค้าถ้าเกิดมาดูรถที่ร้านเนี่ยไม่เห็นจะมาดูตรงนี้กันเยอะมากส่วนใหญ่ครับนี่เลยเล่นขอบประตูก่อนเลยแต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบละเอียดจริงๆนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีและก็ step ของแต่ละคนด้วยแต่สมมุติว่าอย่างอันไปซื้อรถเพื่อที่จะเอาเข้ามาที่ร้านเนี่ยอันจะเล่นตัวเสา A ด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะทำไมในบางคลิปหรือว่าก่อนหน้านี้อันไม่ได้มีการพาดูตัวเสา A เลยเพราะว่ามีการตรวจสอบแล้วก็เช็คมาทั้งหมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดอย่างเสา A มันมีปัญหาเนี่ยหรือว่าตัวเสาคู่หน้ามันบุบลงไปหรือว่ามีการประสบอุบัติเหตุมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงครับเกิดผลเสียแน่นอนนะฮะเกิดผลเสียในระยะสั้นถูกต้องไหมไม่ถูกต้องมันเกิดผลเสียในระยะยาวโครงสร้างตัวรถที่มีมาแบบนี้อยู่แล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่าให้มันเป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวจะดีกว่าเพราะว่าอะไรความที่รถมันมีการ balance มาตั้งแต่กรรมวิธีการผลิต อะไรเนี่ยสามารถเบิกเปลี่ยนได้นะครับเนี่ยตัวขอบกระจกกระจกอะไรพวกนี้เบิกเปลี่ยนได้เลยแต่โครงสร้างรถเราจะเบิกเปลี่ยนใหม่ไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเนี่ยขอให้เป็นอย่างเดิมดีกว่าอันนี้เลยอ่านบางทีอ่านก็อาจจะพูดข้ามไปบ้างอ่านก็ต้องขอโทษนะครับแต่ถามว่ามีการเช็คก่อนไหมอันนี้มีการเช็คก่อนแล้วนะฮะส่วนสำหรับตัวล้อหลังนะครับเป็นลายเดียวกัน สิบจุดห้า แวนซ่าหกเก้าหกรูแล้วก็ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด นะฮะกำลังฟิตกำลังสวยเลยนะครับข้างหลังเนี่ยเราก็จะใส่เป็นตัวกล่องโหลดสองนิ้วไว้ให้กับลูกค้าเช่นเดียวกัน ใหม่ๆเลยฮะเอี่ยมๆเลยสำหรับคันนี้เครื่อง สามพัน นะครับไม่ใช่ หนึ่งจุดเก้า นะอย่างบางท่านเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำอันนี้คือเรื่องจริงครับทุกๆวันนี้เนี่ยคนเราจะนึกถึงแค่คำว่าเฮ้ย ISUZU เฮ้ยโตโยต้าเฮ้ย หนึ่งจุดเก้า เฮ้ย สองจุดสี่ แต่สำหรับเกรดรุ่นย่อยที่มันมีการแตกแขนงหรือว่าแยกออกมาเนี่ยบางท่านอาจจะไม่ทราบเลยด้วยซ้ำแต่ไม่เป็นไรครับคุณจะซื้อหรือว่าคุณจะดูไว้ก่อนคุณก็ได้ความรู้เหมือนกัน ด้านท้ายครับ ตัวสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบ ฝาท้ายเดิม ไม่มีการโดนชนท้ายมาแน่นอน โคมไฟท้ายครับไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกติ และก็สำหรับของแต่งเล็กๆน้อยๆฮะค้ำหลบป้าย แล้วก็ปลายท่อเนี่ย เรียงยาวมาออกด้านท้ายแต่ตัวปลายเนี่ยเป็นแบบสแตนเลสไดสีเพื่อความสวยงาม นะครับใหม่ๆเอี่ยมๆเนียนๆแบบนี้ชอบไม่ชอบลองตัดสินใจดูครับคันนี้สวยแน่นอนนะฮะส่วนสำหรับตัวตู้ด้านหลังนะฮะก็จะมีเป็นตัวฟิล์มกันรอยและก็เส้นกันสะท้อนแสงไฟเลี้ยวไฟหรี่ด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับเรามาดูด้านฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวจะนั่งภายในห้องโดยสารให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเราจะดูฝั่งนี้ด้วยได้ไหมเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันเดี๋ยวอันขออนุญาตไปแนะนำสำหรับออปชั่นที่ ISUZU มันมีใส่มาให้กับตัวรถก่อนนะครับ สำหรับตัวภายในเนี่ยคอนโซลหน้านะฮะก็จะมีเป็นตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้ แล้วก็ตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็น ซี ดี วิดีโอ เอ็ม พี สาม นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แค่นี้เองไม่มีอะไรละโตต้าถือว่าให้มาเยอะกว่าอันนี้เราพูดโดยแบบภาพรวมเลยเข้าใจกันแบบง่ายๆนะครับและก็แอร์เนี่ยเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะฮะพวกยางที่ต่อบุหรี่อยู่ด้านล่างมีมาให้คราวนี้ตัวเกียร์ครับเป็นเกียร์ธรรมดาแบบห้า speed ไม่ใช่หก speed นะฮะถ้าเกิดในตระกูลซีรีส์ สี่ เจ เจ หนึ่ง ยังเป็นแบบห้า speed อยู่แต่ถ้าเกิดเป็น สี่ เจ เจ สาม จะเป็นแบบหก speed ก็คือห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังหรือเรียกกันว่าตัวพารานุภาพพลิกโลกนะครับสำหรับอย่างตัวโฉมนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงสุดท้ายของในรหัสโมเดล อาร์ ที ห้าสิบ อยู่ นะครับและก็กุญแจนี่ก็จะเป็นตัวกุญแจแบบธรรมดานะครับ กระจกล่ะไฟฟ้าแน่นอนนะคันนี้คือตัว S นะครับเป็นกระจกไฟฟ้าแน่นอน และก็ตัว Central Lock นะครับส่วนสำหรับฝั่งคนขับเนี่ยจะออโต้ฝั่งคนนั่งข้างคนขับจะเป็นแบบ One Touch นะฮะหรือว่าเป็นแบบธรรมดานะครับตัวเบาะครับก็จะเป็นเบาะหนังสีดำหกสิบต่อสี่สิบตรงนี้คือครบอยู่เหมือนเดิมทั้งหมดนะฮะสภาพด้านในครับค่อนข้างจะสะอาดสวยใหม่อันติดค้างอยู่หนึ่งหนึ่งอย่างครับพี่พี่ท่าน นั่นคือถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างเราจะดูเป็นตัวปีรถ อันติดค้างไปอีกหนึ่งอย่าง เดี๋ยวอันจะพามาดูปีรถครับ นั่นคือตัวตรง belt นี่เลยเอาแบบง่ายๆเลย นี่เลยฮะชัดเจน แต่คันนี้ belt ระบุไว้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด พี่ๆเห็นใช่ไหมครับ พี่ๆเห็นกันใช่ไหมฮะ belt ระบุไว้เป็นตัวปี สองพันสิบแปด นะครับ สองพันสิบแปด นี่ก็จะเท่ากับว่า สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะฉะนั้นสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี สิบแปดจุดสิบเก้า อ่าแต่เราก็ต้องพูดในรถที่เป็นปี สิบเก้า คันนี้เราสร้างมาแบบนี้เลยสมมุติอย่างบางคันเราดูนั่นดูนี่ดูนั่นดูนี่ดูนั่นดูนี่เราดูในหน้าเล่มด้วยเพื่อเป็นการประกอบในการสรุปหรือว่าในความที่เราจะเข้าใจก็สามารถทำได้ นะครับเรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเครื่อง สามพัน ครับ สี่ เจ เจ สาม ถือเป็นอีกคันหนึ่งที่อันอย่างแนะนำแล้วก็ให้หลายๆท่านนะฮะที่กำลังหารถกระบะตอนเดียวใช้งานอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้สนใจนะครับสามารถโทรติดต่อได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์นะครับ add ไลน์มาสอบถามรายละเอียดหรือเอกสารในการออกรถก่อนได้ ราคาช่วงต้นอันบอกไปแล้วทุกอาชีพออกได้ครับทุกรายได้ออกได้แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบสายด่วนเลยเฮ้ยพี่ใจร้อนเอาสายด่วนให้พี่หน่อยศูนย์ เก้า เจ็ดครับสอง เจ็ด สาม หก เก้า เจ็ด หกโทรติดต่ออันเข้ามาได้เลยเดี๋ยวอันแนะนำให้และเดี๋ยวอันบริการให้อย่างดีไม่ต้องเป็นห่วงนะครับและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ